สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Dạ xin chào, xin chào người Việt Nam nha. Dạ xin chào. ดื่มกาแฟนะคะ Uống cà phê đen đen nha mọi người ơi. Cà phê em mấy ngày nay ở bên em mưa nha. สวัสดีนะคะ ทุกท่านค่ะ ทางบ้านเรานะคะ เป็นไงบ้างเนาะ ทางเมืองไทยเชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เชสค่ะ นี่เป็นกาแฟแดงๆนะคะ เอากาแฟดำค่ะ พูดภาษาเวียดนามปนภาษาไทยนะ นี่เป็นกาแฟแบบว่าดำๆนะ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นมนะคะ ขม ขมมาก Cái này là cà phê nha mọi người. Cà phê không đường, không đá, cà phê đen nha. <laughs> Đắng nha. Đắng cũng uống thôi. Uống nước. Cà phê đắng thiệt à. Cheers. 2-3 วันนะคะ ที่เวียดนามค่ะ อากาศเย็นนะ แดดไม่ออกเลยค่ะ มันเหมือนที่ตลาดนะ เหมือนภาคเหนือของโฮจิมินห์ค่ะ กาแฟขม วันนี้อยากดื่มน้ำแบบเย็นๆนะ ไม่อยากดื่มน้ำร้อนหรือน้ำมะนาวอะไรค่ะ Dạ xin chào nha mọi người ơi. Tóc chân nó ra nữa rồi. Em phải cho EQ con trai yêu làm cho. Cá hôm qua hôm kia kể cho nghe nè, วันก่อนนะคะ ก็มีคนลูกค้านะคะ สองคนแม่ลูกนะ เขามาทำผมที่หนิงใช่ไหม เขาบอกว่าลูกสาวนะ ประมาณ 10 ขวบนะคะ แม่ก็ทำผม เราก็ทำผมให้ลูกสาวอยู่เนาะ เขาก็บอกว่า พี่พี่อะไรอย่างเงี้ย เขาจะเรียกหนิงว่าพี่นะ เขาไม่เรียกคุณป้าหรือคุณน้า <laughs> เขาจะเรียกว่าพี่ โอ้พี่เวลาพี่ตัดผมหรือว่าทำสีผมใครทำให้พี่หรออะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นหนิงกับอีคิวซังลูกชายของหนิงใช่ไหม หนิงก็เลยบอกว่า ได้ anh này làm cho nè, cũng ทำให้นะอะไรอย่างเงี้ย นี่ไงลูกชายของพี่ไงทำให้อะไรอย่างเงี้ย ลูกชายของน้าทำให้ไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะบอกเขาอย่างนี้นะเขาว่าโอ้ยค่ะ Xin chào nha. Ê Mimi, tại sao cậu ghé vậy? Mimi qua đây. Qua đây, Mimi. Ở đây, qua đây, qua đây. Say hello, say hello. Ở đây, qua đây. Mà ẩm. Ở nè. Ở nè. Qua, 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 qua. Qua, qua. Ở đây. Ở đây. Nè. Lên đây, lên đây. Hử? Mimi นะคะ Qua đây. Qua đây, qua đây, qua đây. Ở đây. <laughs> เขาอ้วนนะคะ ตัวใหญ่มาก หนิงจะอุ้มเขาขึ้นข้างบนนะคะ เขาก็หมอบลงหมอบลง เขาไม่อยากเข้ากล้องอ่ะ เขารู้ <laughs> วิไอเมย์นะมันmập lắm nha, bây giờ nha, 6 ký 7 ký có <laughs> to 6 ký có hả, 6 กิโลมีนะคะ เขาหนิงจะอุ้มเขาขึ้นมานะคะ เขาก็แบบว่าอะไรอะนั่งลงเขาไม่อยากออกกล้อง เขารู้ว่าหนิงถ่ายวิดีโอนะคะ <laughs> ดื่มกาแฟนะคะ ตอนเช้าๆดีนะ ดีต่อสุขภาพของหนิงนะคะ ก็ตอนนี้หนิงก็ดื่มกาแฟมาครั้งคือหนิงไม่ได้ถ่ายลงวิดีโอแค่นั้นเองนะ เมื่อกี้ nói tiếng Thái, nói tiếng Việt nha. Cái khách yêu á, kể cho nghe. Mấy họ nói là cái qua làm hai mẹ con nghe dễ thương lắm nha, khách lâu năm nói là hỏi em là chị, hình như bé đó là hình như còn nhỏ tuổi nha, 10 tuổi, mười mấy tuổi gì nha, hỏi là không kêu bằng kêu bằng cô, nhiều khi cũng kêu bằng chị á. Ai nhuộm tóc cho cô vậy? <laughs> Ai cắt tóc cho cô vậy vậy? <laughs> Thắc mắc á mà. Nói là anh đây, anh Khiêu nha, con của cô cắt tóc, cắt cho hoặc là nhuộm tóc cho nha. Wow, wow, vậy hả vậy? Thay tóc mình nha, chuẩn bị nhuộm màu sáng lên nữa. Thích móc lai lắm á nha, nếu mà sợ tóc hư á mà để lần sau làm.
Tóc cũng hư sẵn. <laughs> Ôi, khí hậu lạnh nha mọi người. Ừ, khí hậu lạnh lạnh. Thèm đi du lịch quá à, thèm đi chơi. Khí hậu như vậy á, mình đi du lịch hoặc là mình đi Đà Lạt nha, chắc nó lạnh lắm phải không mọi người ha? Ừ. Con của em thích đi Đà Lạt, em cũng vậy, thích khí hậu lạnh lạnh. Mi qua đây nè. สวัสดีนะคะ แม่ทั้งหลายนะคะ คุณแม่กับน้องๆที่เมืองไทยนะ เป็นไงกันบ้างนะ สบายดีใช่ไหม เราก็สบายดีเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็สบายดีอยู่นะ ทำมาหากินก็ มันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันก็จะหนืดๆนิดนึงนะ ไม่รู้สิ <laughs> ก็ยังดีนะ ก็ยังดีว่าเราก็ยังทำงานอยู่ หรือว่ามีลูกค้านะ มีลูกค้าแค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนาะ ปกติก็ทำผมอยู่ แต่ไม่ได้ถ่ายลงวิดีโอลงนะคะ บางคนเขาแบบไม่ชอบนะ นิงก็นานๆทีลงนะคะ ที่ทำผมหรือว่าอะไรเนาะ โอเค กาแฟขมอ่ะ กาแฟไหนไง ดังๆแย่กาแฟนี้นะคะ ที่เราแบบว่าดื่มอะไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ใส่นมนะ มันดีต่อสุขภาพของเราจริงๆนะคะ เวลาดื่มตอนเช้าๆนะ 9:30 ถึง 11:30 ค่ะ มันคือจะดีต่อร่างกายของเรานะคะ ช่วงนั้นนะ ก็จะดื่มจะดีมากค่ะ กาแฟđắng thiệt đắng à. Đắng chịu hết nổi à. Wow. Hôm qua là mưa nha. Ồ, ฝนตกนะที่นี่นะ ที่เมืองไทยภาคใต้เนาะ ภาคใต้ฝนตกน้ำท่วมเลยอ่ะ อ๋อ ở Thái Lan nha, ở bên Thái Lan là miền Tây nha, bây giờ nước ngập á, ngập chỗ kinh khủng. Giữ tóc lại, bây giờ tóc dày dày lên tí rồi nha. Ừ. Thôi bye bye, cheers. Đắng quá.
บ๊ายบายนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเมืองไทยนะคะ เชียงตุงด้วยนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนา เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยนะคะ เงินทองนะคะ ขอให้มีความสุขกันมากๆ นะคะ Yeah, xin chào, xin chào nước Việt Nam, Việt Nam nha. Chúc mọi người luôn luôn có nhiều sức khỏe và vui vẻ, hạnh phúc, bình an trong gia đình, may mắn trong công việc của mình nha mọi người ơi. Hạnh phúc, thật là hạnh phúc nhiều nhiều nha mọi người. Bye bye.